สวัสดีค่ะ คณะอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ที่รักทุกท่าน ประกาศวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ เรื่องแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ฉบับที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการดำเนินงานการป้องกันและควบคุมโรคตามมาตรการของรัฐบาล และนโยบายการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของสถาบันพระบรมราชชนก คณะกรรมการด้านการเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ คำนึงถึงความปลอดภัยของนักศึกษาและบุคลากร ตลอดจนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด และให้การจัดการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ จึงเห็นสมควรประกาศแนวทางการจัดการเรียนการสอนภาคการศึกษาที่สองและสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ หรือโควิด สิบเก้า ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้จัดการเรียนการสอนภาคทฤษฎีในรูปแบบออนไลน์ทุกกระบวนวิชา จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และผลลัพธ์การเรียนรู้ของกระบวนวิชา ข้อที่สอง อนุญาตให้นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ทั้งสองห้อง และนักศึกษาชั้นปีที่สอง ห้องหนึ่ง ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดที่ไม่ใช่พื้นที่ควบคุม ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถกลับบ้านได้ ส่วนนักศึกษาที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด ให้ปฏิบัติตามแนวทางที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ประกาศ ข้อที่สาม นักศึกษาชั้นปีที่สอง ห้องสอง ให้เรียนในรูปแบบออนไลน์ที่บ้าน ยังไม่ต้องเดินทางมาวิทยาลัย ข้อที่สี่ นักศึกษาที่มีความประสงค์จะเรียนในรูปแบบออนไลน์ และพักในวิทยาลัย ขอให้แจ้งความประสงค์ต่อทางวิทยาลัย เพื่อวางแผนการจัดที่พัก และสนับสนุนการเรียนแบบออนไลน์ในวิทยาลัยต่อไป ข้อที่ห้า ผู้ปกครองของนักศึกษาที่เรียนในรูปแบบออนไลน์ที่บ้าน ควรรับทราบและทำความเข้าใจ พร้อมทั้งสนับสนุนให้นักศึกษาในปกครอง เรียนในรูปแบบออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่หก นักศึกษาที่เรียนในรูปแบบออนไลน์ต้องศึกษาวิชาต่างๆ ตามตารางเรียนด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ หากสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในการปิดจะพิจารณาตามหลัก incubation period คือไม่เกิน สิบสี่ วันต่อครั้ง นักศึกษาโปรดติดตามการประกาศ การแจ้งจากวิทยาลัย ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี เอ็น ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่เจ็ด นักศึกษาชั้นปีที่สาม และชั้นปีที่สี่ ให้ฝึกปฏิบัติรายวิชาทางการพยาบาลตามแผนการจัดการศึกษา กรณีรายวิชาที่มีการงดการฝึกจาก แหล่งฝึกให้สาขาวิชาวางแผนร่วมกัน ระหว่างอาจารย์ผู้สอนภาคปฏิบัติ ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสม เช่น การสอนโดยใช้ห้องปฏิบัติการพยาบาล การใช้กรณีศึกษา การใช้สถานการณ์เสมือนจริง หรือ Simulation Based Learning หรือในรูปแบบอื่นตามความเหมาะสม ทั้งนี้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และผลลัพธ์การเรียนรู้ของกระบวนวิชา ข้อที่แปด ในการจัดสอบ อาจารย์ผู้สอนสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการวัดและประเมินผลในรูปแบบออนไลน์ หรือรูปแบบอื่นๆที่แตกต่างจากรูปแบบเดิมที่กำหนดไว้ โดยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และผลลัพธ์การเรียนรู้ของกระบวนวิชา ทั้งนี้จะต้องแจ้งให้นักศึกษาทราบล่วงหน้าก่อนการจัดสอบ ข้อที่เก้า ขอให้นักศึกษาและบุคลากรทุกคนปฏิบัติตามมาตรการการเฝ้าระวัง และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ดังนี้ สวมนักสวมใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะตลอดเวลา ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่สุกปรุงสุกด้วยความร้อน และใช้ช้อนส่วนตัว ไม่รวมตัวกันเป็นกลุ่มจำนวนมาก หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องพบปะกันกับคนหลากหลายกลุ่ม หลีกเลี่ยงการไปในที่เสี่ยง หากจำเป็นต้องไปในพื้นที่เสี่ยงหรือสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อต้องกักตัว สิบสี่ วัน และสังเกตอาการของตนเองอย่างสม่ำเสมอ หากพบอาการผิดปกติ เช่น มีไข้ ร่วมกับอาการทางเดินหายใจ เช่นไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หายใจหอบเหนื่อย ให้ไปพบแพทย์ และแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ที่พักอาศัย จึงประกาศมาเพื่อทราบและถือปฏิบัติโดยทั่วกัน หากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงประการใด วิทยาลัยจะประกาศให้ทราบต่อไป ประกาศณวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ